ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะในการเสนอชื่อมีหัวหน้าพรรคคนเดียวที่มีการเสนอชื่อก็คือคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคะ และผู้ที่เสนอชื่อก็คือดิฉันเองนะคะศิริกัญญาตันสกุล นะคะดิฉันเองไม่ได้มี ความประสงค์ที่จะลงตำแหน่งแข่งขันในตำแหน่งของหัวหน้าพรรคตั้งแต่ต้นนะคะ และดิฉันเองก็เป็นคนเสนอชื่อคุณณัฐพงษ์ด้วยความมั่นใจว่าคุณณัฐพงษ์มีคุณสมบัติพร้อมที่จะเป็นผู้นำของพรรคใหม่ในการสู้ศึกเลือกตั้งในปี 2570 ด้วยความที่คุณณัฐพงษ์เป็นคนที่ครบเครื่องเริ่มต้นการทำงานจากสสเขต แล้วก็มาเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ได้เริ่มเข้ามามีบทบาทในการบริหารงานเบื้องหลังของพรรคนะคะในฝ่าย IT แล้วก็เป็นคนทำระบบต่างๆมีส่วนร่วมในการบริหารพรรคมาโดยตลอดนะคะ